พี่น้องเบิ่งแน่ โอ้ย คุณแม่ขา ปูน้อยหนีบมือ
คลิปนี้จะพาพี่น้องมาชมการหาปูนาแบบบ้านๆ ครับ กดติดตามช่องแบบบ้านๆ ให้นำเด้อครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้สิพากันมาขุดกะปูนะคะพี่น้อง นี่ล่ะขุดอยู่ป่าเฟืองนี่ล่ะ นาเจ้าของนี่ล่ะค่ะ นี่ขุดกะปู ป่นกะปูกะแซ่บเลยเด้พี่น้อง สิเฮ็ดแบบอ่อมก็ได้ บ่ดอง นี่โตมัน ฮูเด้อพี่น้อง ฮูกะปู กะปูอยู่ในฮูนี่ นี่ นี่ พวมขึ้นมา พวมขึ้นมา นี่ กะปู ถมไว้ก่อน ย่านงัวเพิ่นมาลม กูแล้วก็ถมไว้ แล้วเดี๋ยวฮูใหญ่อยู่ ก็นี่ จักสิน้อยสิใหญ่เด้อพี่น้องเอ้ย ฮูน้อย ฮูใหญ่ตัวน้อยก็มีเด้อ ลางเทื่อ เอากะปูอยู่ในฮูเนาะพี่น้อง เดี๋ยวนี้ จักเลิกจักน้อย โอ้ อยู่ทางลุ่ม ฮูสั้น มันฮูบ่ลอย มันเลยขุดงานได้เด้ นี่ เป็นยังไง พอดี <laughs> พอดีดองเด้อ ซ้ำนี่ ดองซ้ำนี่พอดี กับตำบักหุ่ง ฮูใหญ่อยู่เด้อพี่น้อง ฮูนี่ โอ้ คือเลิกอะ โอ้ ฮูซับแบบนี้ ซับชั่วเลย มันอยากอยู่เลิกจักหน่อย มันตัวใหญ่บ่ มันอยู่เลิก ไปถอดโตมันอยู่เลิกหลาย มันจะเสียงสับจั่ว
ยังจะเกิดอันอยู่บ่
นี่พี่น้อง ไต่งงๆ อยู่นี่ ค่ะ ถ้าฮูก็มีกบเด้พี่น้อง กบกับกะปูอยู่นำกัน ไป เบิ่งหาไปเท่านั้น มาเลย เห็นนี่แต่ฮูพี่น้อง ลุ้นนำกันเด้อพี่น้อง ลุ้นนำกันเลยค่ะ เลิกแน่อยู่ ไอ้ฮูได้ขุดกับมีแต่ฮูเลิกๆ สับแต่ว่าจะเห็นโต สับก็หูโตมันอยู่ลมได้ ที่กำกำหมดเลย
กำอยู่
ได้เติบอยู่เนาะ ได้เติบอยู่
กำ
เสียงสับ
ตื่นบ่ฮะเนี่ย สิตื่นบ่แม่น
มันเจือกกะปู
เจาะหิน
เจือกหินเลยเนาะ
อีกำใหญ่ดิ โอ้ ใหญ่
เห็นแล้ว
ตัวใหญ่อยู่ดอกพี่น้อง
ผมมันวางอยู่มือ
บ่ทันแม่นอีกำ
บ่แม่นอีกำ
อือฮึ บ่ทันแม่นอีกำ
ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้ว ไป
อีกำนี่ตัว กำ ปูอีกำ พี่น้อง อีกำ
โอ้ ตื้นโพด
โอ้ย ตื้นโพดกระซับ
ตื้นโพดกระซับ นี่ มันเป็นหยังดอกซับซ้ำเนี่ย เอาไปดอง
ปูน้อยพี่น้อง เอาไปดอง
ไปดอง
ไปดอง
หาฮูซะก่อนพี่น้องมัน หาฮูซะก่อน
มันดื้อมัน
ไหน
บ่แม่นบ่จ้ะ วางเสียมนั่น
มันคือไง มันใหญ่อยู่บ่
เดี๋ยว
ขุดได้ได้ไปที่ซับจับตั้งพี่น้อง เห็นโตได้เด้อ เห็นโต ได้ อ่ะ ตัดขาออกเลย มันอยู่มันยัง
ลูกมันเนี่ยเอาไปดอง
ส่งมาอยู่หูใหญ่
อีกำอยู่ตัวหน่อย
ลองหูนี่เลยนะพี่น้อง มันสิเป็นยังไงหูนี่ ใหญ่อยู่บ่ ที่มีโตอยู่บ่
ยังโป่งๆ อยู่นี่
ยังป่วงๆ อยู่ กะปู ย่างเข้าไปเถอะ โอ้ย ห่อตัวอยู่ไหน ย่างเข้าไปเถอะพี่น้อง อย่ามันบ่ห่อง่าย
อีกำ
ย่างเสียมเข้าไปก่อน โอ้โห มันตัวใหญ่เลยอยู่เลย มันอยู่เลยตัวใหญ่
อีกำมาจ้ะ
คิดว่าอีกำ ปวดขวดเลย ใส่เสียมเด้อพี่น้อง จกบ่ได้ ให้ทีนี้มือ ก็ใส่เสียม
เลิกๆ จังซี่แล้ว จกก้นสั้นจังดึง
ยกไปทางนี้ เออ ยกเอามากับพี่ดิ ยกกะปูก้นสั้นกล้องบ่ เป็นไง
โอ้ย อีกแม่พี่น้องเดี๋ยว
บักใหญ่
เอาหยากับใหญ่มัน กะปูอีกำ
ไม่ได้กัน ไม่ได้กัน
บักใหญ่มื้อนี้ กำกำใหญ่
ข้าวกะปูเลยนะพี่น้อง พี่น้องมึงเนี่ย โอ้ย คุณแม่ขา ปูน้อยหนีมือ อ้าว คุณแม่ขา ปูน้อยหนีมือ ขี้ไก่ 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 โอ้ย โบราณเพิ่นว่ามาขี้ไก่ ไอ้ตายแล้ว ขี้ไก่ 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 โอ้ย โอ้ย เอามือมา โอ้ย กะปูก็ได้ ขุดไปก่อน แค่วางเก่า จะหู้หลาย
นะหู้
มันเลยบ่หนีเจ็บก็ได้ดอกยาเต็มนี่ นี่นั่งอยู่บนเดี๋ยวก็ว่าเขา
แม่มีแต่กะปู
นั่งอยู่บนเดียว คุณแม่ขาปูน้อยนี่มือ
ตัวน้อยๆ ล่ะพี่น้อง
พอดี พอดี พอดี
พอดีดอก
สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมคลิปจากช่องแบบบ้านๆ ครับ ขอบคุณครับ